อืม
อัดวิดีโอไว้
อืม
นั่นไง
บ่อัดตอนไห้หัน อัดตอนไห้ไม่หยัง
กินข้าวปุ้นครับ
เรื่องแสบๆด้วยครับ
กำลังแสบๆเลยครับ กินข้าวปุ้นครับ
อืม อืมงัดเข้าไปปาก ปากกวาง
ไปแม่พ่อแล้วพ่อแล้วเบิ้งเนี่ย นี่แม่
ปากกวางไป
เบิ้งเลย
ครับ
ต้มผักเจ้านี่แซ่บก็ต้องเงียบบน อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ
ใครร้องไห้ ไม่แบบ จังสันแล้วว่า เอาออกมาจากหน้าบ้านกับมาหลังบ้าน มา แม่บอกให้อยู่มาเหมาะแม่แม่